คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost ในหัวข้อเรื่อง ก่อนจะได้นายกตัวจริง งวดเข้ามาแล้วครับ สัปดาห์หน้า ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน กกต.จะประกาศรับรองสส ยังไม่ทราบว่ากี่เขต กี่คน แต่ภายใน หกสิบ วันนับแต่วันเลือกตั้ง คือวันที่ สิบสาม กรกฎาคม จะต้องประกาศให้ได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นไปตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ จากนั้นจะมีการเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรนัดแรก ซึ่งมีความสำคัญมาก เพราะเป็นรัฐพิธี รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง บัญญัติว่า พระมหากษัตริย์ทรงเรียกประชุมรัฐสภา ทรงเปิดและทรงปิดประชุม พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนินมาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งแรกด้วยพระองค์เอง หรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระรัชทายาทซึ่งทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว หรือผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์มาทำรัฐพิธีก็ได้ ในวันเปิดสภานัดแรกนี้ สสทุกคนต้องสวมเครื่องแบบปกติขาวเข้าร่วมประชุม นี่คือประเพณีทางการเมืองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่สืบต่อกันมาแต่โบราณ ที่ไม่น่าจะมีนักการเมืองหน้าไหนเสนอให้ยกเลิก รัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเริ่มขึ้นอย่างไม่เป็นทางการ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เจ็ด โดยพบว่าเมื่อพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งสภากรรมการองคมนตรีขึ้น และเปิดประชุมครั้งแรกในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีเปิดประชุมด้วยพระองค์เอง แต่ได้พระราชทานพระราชกระแสรับสั่ง ให้เจ้าพระยามหิทธรเสนาบดี ราชเลขาธิการ อัญเชิญไปอ่านเปิดประชุม พระราชดำรัสตอนหนึ่งความว่า ท่านย่อมทราบแล้วว่าตำนานของกรุงสยามตั้งแต่โบราณกาลมา การปกครองประเทศย่อมอยู่ในพระราชอำนาจอันสิทธิขาดของสมเด็จพระเจ้าแผ่นดินพระองค์เดียว แต่เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้น สมเด็จพระเจ้าแผ่นดินก็ได้ทรงแต่งตั้งผู้ที่ทรงวางพระราชหฤทัยเป็นเสนาบดี ให้บังคับบัญชากระทรวงทบวงการต่างๆ เพื่อปลดเปลื้องพระราชภาระ นี่คือจุดเริ่มต้นของการปกครองระบอบประชาธิปไตย แต่ปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คณะราษฎรก่อการให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองเสียก่อน การประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข จึงมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันสี่ ร้อยเจ็ดสิบห้า ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม จากนั้นภายหลังการเลือกตั้งทั่วไปแล้ว จึงมีรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเรื่อยมา และมีการบัญญัติไว้เป็นลายลักษณ์อักษรในรัฐธรรมนูญทุกฉบับตราบถึงปัจจุบัน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง บัญญัติว่า ภายใน สิบห้า วันนับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อันเป็นการเลือกตั้งทั่วไป ให้มีการเรียกประชุมรัฐสภา เพื่อให้สมาชิกได้มาประชุมเป็นครั้งแรก จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่กกต.ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสส ไม่น้อยกว่าร้อยละเก้าสิบห้า ตามกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด พิธีเปิดประชุมรัฐสภาครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นับเป็นพิธีเปิดประชุมรัฐสภาครั้งแรกในรัชกาลปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเปิดประชุมรัฐสภา ณ ห้องประชุมวิเทศสโมสร กระทรวงการต่างประเทศ มีพระราชดำรัสแก่สมาชิกรัฐสภา ความว่า บัดนี้การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้เสร็จสิ้นลง และมีการเรียกประชุมรัฐสภา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดประชุมรัฐสภา เพื่อให้ทำหน้าที่นิติบัญญัติตั้งแต่วาระนี้เป็นต้นไป ขอให้สมาชิกแห่งสภาพึงนึกถึงความสำคัญ และความรับผิดชอบในการปฏิบัติหน้าที่อย่างจริงจัง เพราะการกระทำทุกอย่างของแต่ละคนจะมีผลโดยตรงถึงความมั่นคงของประเทศ และความสุขทุกข์ของประชาชน จึงจำเป็นที่ทุกคนจะต้องร่วมมือกันปฏิบัติภารกิจทั้งปวง โดยเต็มสติปัญญาความสามารถ ด้วยความสุจริต และด้วยความคิดพิจารณาอันสุขุมรอบคอบ หนักแน่นด้วยเหตุผลที่ถูกต้องเที่ยงตรง ตามหลักนิติธรรมและคุณธรรม ให้งานของชาติดำเนินก้าวหน้าไป โดยไม่ติดขัดและบังเกิดประโยชน์อันพึงประสงค์ สมบูรณ์บริบูรณ์ ขออำนวยพรให้การดำเนินงานของรัฐสภาเป็นไปโดยเรียบร้อย สัมฤทธิ์ผลเป็นความผาสุกสุขสวัสดิ์ และความวัฒนาถาวรแก่อาณาประชาราษฎร์ และชาติบ้านเมือง ทั้งขอให้ทุกคนที่ประชุมร่วมกันอยู่ณที่นี้ ประสบความสุขความเจริญทุกเมื่อถ้วนหน้ากัน หลังรัฐพิธีเปิดประชุมรัฐสภาเสร็จสิ้นแล้ว มาถึงขั้นตอนสำคัญครับ จะมีการเรียกประชุมสสเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร บางปีเรียกประชุมในวันเดียวกัน บางปีเรียกประชุมวันรุ่งขึ้น ก็กลับเข้าสู่สถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นจริงอีกครั้ง ฟังประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทยพูดแล้ว ต้องหันไปมองหน้าพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ยกแรกนี้จะสู้หรือหมอบ ประเสริฐยืนยันว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนยังไม่ได้มีการคุยกันแบบได้ข้อสรุป อาจต้องรอให้มีการรับรองสสให้ครบก่อน ซึ่งคาดว่าไม่เกินสิ้นเดือนนี้ แสดงว่าที่ผ่านมาพรรคยก ยังหาเหตุผลมาอธิบายไม่ได้ว่า เพื่อไทยจะยอมให้ก้าวไกลได้เก้าอี้ประธานสภาผู้แทนไปเพราะอะไร เช่นกัน ก้าวไกลไม่ยอมยกเก้าอี้นี้ไปให้เพื่อไทยง่ายๆ เพราะมันคือหลักประกันเดียวที่มีอยู่ในการเอื้อให้พิธาได้เป็นนายก แต่หากทั้งสองพรรคเสนอชื่อประธานสภาผู้แทนแข่งกันเอง หายนะจะเกิดกับก้าวไกลมากกว่า ก้าวไกลไม่มีแนวร่วมต่างขั้ว แต่เพื่อไทยมี การเลือกประธานสภาผู้แทนครั้งนี้จึงมีความสำคัญมากทีเดียว เพราะคนที่ได้เป็นประธานสภาผู้แทนจะเผยให้เห็นโฉมหน้ารัฐบาลในแทบจะทันที แต่การโหวตเลือกนายกอาจต้องโหวตกันถึงสามรอบ รอบหนึ่ง รอบสอง แค่พิธีกรรม รอบสาม คือของจริง ทำไมสามรอบ ต้องไปถามเพื่อไทย คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost